สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวในวงการกีฬากันอีกครั้งนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานี่สนามมอนซาอิตาเลียนกรังปรีสก็เพิ่งแข่งจบไปสดๆร้อนๆเลย บรรยากาศก็ดุเดือดเหมือนทุกปีเลยค่ะ
ครับผม เข้มข้นมากครับปีนี้
วันนี้มีเรื่องน่าสนใจที่เราจะมาคุยกันค่ะ หลักๆเลยก็คือชัยชนะครั้งที่ 3 ในฤดูกาลนี้ของ Max Verstappen จาก Red Bull ซึ่งดูเหมือนฟอร์มจะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ
ใช่ครับ กลับมาชนะได้อีกครั้ง
แต่ว่าที่คนพูดถึงกันเยอะไม่แพ้กันก็คือประเด็นดราม่าของทีม McLaren กับคำสั่งทีมหรือ Team Order นะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่าง Lando Norris กับ Oscar Piastri
อ๋อ เรื่องนั้นเป็นประเด็นร้อนเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายคนก็อยากรู้ว่าแชมป์โลกอย่าง Verstappen เขามองเรื่องนี้ยังไง ทั้งจากที่ได้ยินทางวิทยุตอนแข่ง แล้วก็ที่เขาให้สัมภาษณ์หลังแข่งด้วยค่ะ
ครับสำหรับข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทความที่รวบรวมความคิดเห็นของ Verstappen เกี่ยวกับสถานการณ์ของ McLaren โดยตรงเลย รวมถึงมุมมองต่อผลงานและก็ฟอร์มของรถตัวเองที่มอนซาด้วย
ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการเหมือนขุดคุ้ย สกัด เอาแก่นความคิด มุมมองที่น่าสนใจจริง ๆ ของ Verstappen ออกมา ว่าเขามองเหตุการณ์เหล่านี้ผ่านเลนส์แบบไหน มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่บ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นร้อนของ McLaren กันก่อนเลย มันค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะคะ อยากให้ช่วยลำดับให้ฟังหน่อยค่ะว่า จริง ๆ แล้วอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ McLaren ต้องถึงขั้นออกคำสั่งทีมกันในสนามคะ
ครับ เรื่องมันเริ่มจากกลยุทธ์การเข้าพิทนี่แหละครับ ตอนนั้นเนี่ยเปียสตรีขับตามหลังนอริสอยู่ประมาณสัก 3 วินาที
อืม ค่ะ
ทีมก็ตัดสินใจให้เปียสตรีเข้าพิทก่อน เพื่อเปลี่ยนไปใช้ยาง soft ซึ่งเป็นยางที่แบบว่าทำความเร็วได้ดีกว่าในระยะสั้น จุดประสงค์หลักเลยก็คือการพยายามทำ undercut นะครับ
อ๋อ undercut นี่คือการเข้าพิทก่อน เพื่ออาศัยจังหวะที่ยางใหม่กว่า ทำเวลาต่อรอบให้เร็วกว่าคู่แข่งที่ยังไม่เข้าพิทเพื่อจะแซงขึ้นหน้าไปตอนที่คู่แข่งเข้าพิททีหลังแบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือแผนเลย แต่ว่าตอนนั้นทีมก็แจ้งกับนอริสทางวิทยุนะ บอกว่าไม่ต้องกังวล จะไม่มีการ undercut เกิดขึ้น
เอ้าเหรอคะ
คือเหมือนจะให้ความมั่นใจว่าตำแหน่งของเขาจะไม่เสียไปเพราะกลยุทธ์นี้ แต่ว่าปัญหาคือตอนที่นอริสเข้าพิทในรอบถัดมานะครับ มันเกิดช้ากว่าที่ควรจะเป็นนิดหน่อย
นิดหน่อยนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะใน F1
ใช่ครับ ใช่ ความล่าช้านั้นแม้จะเล็กน้อย แต่มันมากพอที่จะทำให้แผนผิดพลาดไปเลย ผลก็คือเปียสตรีที่เข้าพิทไปก่อนหน้า แล้วก็ทำเวลาได้ดีด้วยยาง soft ชุดใหม่เนี่ย เขาสามารถแซงนอริสขึ้นไปได้สำเร็จหลังจากนอริสออกจาก pit lane
โห
ทีนี้แหละครับ สถานการณ์มันเปลี่ยนไปจากที่ทีมตั้งใจไว้แต่แรก McLaren ก็เลยต้องตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการออกคำสั่งทีม
สั่งให้ Piastri หลีกทางให้ Norris กลับขึ้นมาอยู่อันดับเดิมคืออันดับ 2 เหมือนก่อนเกิดเรื่อง pit stop นี่เอง มันดูคล้ายๆเหตุการณ์ที่ฮังการีปี 2024 เลยนะคะ แต่ตอนนั้นเหมือนจะสลับบทบาทกันหรือเปล่าคะ
คล้ายกันมากครับ แต่กลับข้างกันอย่างที่คุณว่าเลย ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการบริหารทีมนักแข่งสองคน ที่ฝีมือใกล้เคียงกันมาก แล้วก็กำลังสู้กันเองในตารางคะแนนด้วย
การตัดสินใจภายใต้แรงกดดันสูง ๆ แบบนี้มันยากเสมอแหละครับ ทีมต้องชั่งน้ำหนักระหว่างผลประโยชน์ระยะสั้นในสนามกับภาพรวมของทีม คะแนนสะสม หรือแม้กระทั่งสิ่งที่พวกเขาอาจจะมองว่าเป็นความยุติธรรมภายในทีมอย่างที่พยายามสื่อสารกันนะครับ
แล้วพอ Max Verstappen ซึ่งตอนนั้นนำอยู่ ได้ยินเรื่องนี้จากวิศวกรสนามของเขา จานพีโร ลัมเบียเซ ปฏิกิริยาแรกของเขาคืออะไรครับ เห็นว่ามีพูดอะไรบางอย่างออกมาทางวิทยุด้วย
ใช่ครับ พอ Verstappen รับทราบสถานการณ์ปุ๊บ เขาก็ตอบกลับไปสั้นๆ แต่มีนัยยะเหมือนกันนะ เขาพูดว่า ฮ่าฮ่าแค่เพราะว่าเขาเข้าพิทช้าเหรอ ฮ่าฮ่าเลยเหรอคะ ฟังดูเหมือนไม่ใช่แค่ประหลาดใจ แต่มีแววแบบว่าขำๆปนอยู่ด้วย หรืออาจจะคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่แปลกๆ หรือเปล่าคะสำหรับการออกคำสั่งทีมขนาดนั้น
อาจจะตีความได้หลายอย่างนะครับ แต่น้ำเสียงกับคำพูดมันบ่งบอกว่า เขาไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาเท่าไหร่ อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมานักในโลกของการแข่งขันที่ปกติแล้วความผิดพลาดมันก็คือส่วนหนึ่งของเกมไปแล้ว
ค่ะ
ลัมเบียเซเองก็ตอบกลับไปในทำนองที่ว่า มันไม่ใช่เรื่องของเราหรอกนะ แต่ฉันเดาว่ามันก็ทำให้ยุติธรรมระหว่างนักแข่งในแง่ของคะแนนแชมเปี้ยนชิพ
อ๋อ
ซึ่งก็เหมือนเป็นการพยายามหาเหตุผลให้การตัดสินใจของ McLaren ไป
เป็นการตอบที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ก็ยังให้ความเห็นนิดๆ
แน่นอนครับ ทีมคู่แข่งก็ต้องระวังคำพูดเป็นธรรมดา แต่ปฏิกิริยาเริ่มแรกของ Verstappen ที่ดูเหมือนจะหลุดขำออกมานิด ๆ กับเหตุผลเรื่องพิชช่าเนี่ย อันนี้น่าสนใจ มันอาจจะสะท้อนปรัชญาการแข่งส่วนตัวของเขา ที่มองว่าข้อผิดพลาดในสนามไม่ว่าจะเป็นของทีม หรือของนักขับเอง มันควรจะเป็นส่วนหนึ่งของผลลัพธ์ ไม่ใช่สิ่งที่ทีมจะเข้ามาลบล้างด้วยคำสั่งเสมอไปนะครับ
การแทรกแซงเพื่อแก้ไขสิ่งที่เกิดจากความผิดพลาด มันอาจจะดูขัดกับธรรมชาติของการต่อสู้ในสนามในมุมมองของเขา
ใช่ครับ อาจจะเป็นแบบนั้น
ซึ่งเขาก็ได้ขยายความมุมมองนี้เพิ่มเติมตอนให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันกับ Sky Sport ใช่ไหมคะ เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ นักข่าวก็ถามจี้ประเด็นนี้เลย Verstappen ก็ตอบแบบค่อนข้างสุขุมนะครับ เขาเริ่มด้วยการบอกว่า เขาจะไม่แสดงความคิดเห็นว่า McLaren ควรทำหรือไม่ควรทำอะไร เพราะพวกเขาก็บริหารทีมในแบบที่พวกเขาต้องการใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เป็นการให้เกียรติ
เป็นการเปิดประเด็นที่ฉลาดครับ แสดงความเคารพก่อน แล้วค่อยสอดแทรกมุมมองตัวเองเข้าไป
ถูกต้องค่ะ จากนั้นเขาก็อธิบายมุมมองของตัวเองว่า จากมุมมองของผมนะ ผมคิดว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ เขาขยายความต่อเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นการเข้าพิทช้า ความผิดพลาดของนักขับเอง เครื่องยนต์มีปัญหา หรือความล้มเหลวอื่น ๆ ทั้งหมดนี้มันคือส่วนหนึ่งของการแข่งขัน มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นปกติ
การเน้นย้ำว่าความผิดพลาดเกิดขึ้นได้นี่คือหัวใจสำคัญของมุมมองเขาเลยนะ มันไม่ใช่แค่เรื่อง pit stop แต่เป็นภาพรวมของการแข่ง F1 ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
เขายังชี้ประเด็นเรื่องการแข่งขันภายในทีม McLaren ด้วยค่ะ ว่าตอนนี้นอริสกับ Piastri ก็กำลังต่อสู้กันเองเพื่อเก็บคะแนนในตารางแชมเปี้ยนชิพอยู่แล้ว ดังนั้นในบริบทนี้ ทีมก็เลยตัดสินใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการจะทำ
ๆ
และเขาย้ำปิดท้ายว่า พวกเขามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะทำในสิ่งที่ต้องการ เหมือนเป็นการขีดเส้นว่านี่คือวิธีการของ McLaren และเขาก็เคารพสิทธินั้นค่ะ
การใช้คำพูดของ Verstappen น่าสนใจมากครับ เขาหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ McLaren โดยตรงอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ใช้คำว่าเป็นสิทธิ์ของพวกเขาซ้ำๆ เพื่อแสดงความเคารพ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน การที่เขาเลือกที่จะอธิบายปรัชญาความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งของตัวเองอย่างละเอียด มันก็เหมือนเป็นการนำเสนออีกวิธีคิดหนึ่งโดยปริยายนะครับ
อ๋อ
เป็นการบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมเชื่อ ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่ McLaren ทำ แต่เขาก็จะไม่ไปตัดสินว่าใครถูกใครผิด มันเป็นการแสดงจุดยืนที่แยบยลมากครับ
แต่ถึงแม้เขาจะบอกว่าเคารพการตัดสินใจนะคะ แต่ปฏิกิริยาแรกทางวิทยุที่ดูเหมือนจะขำนิดๆกับเหตุผลก็น่าจะพอบอกได้ว่า ส่วนตัวเขาอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางนั้นเท่าไหร่
ก็เป็นไปได้ครับ ปฏิกิริยาแรกมักจะจริงใจที่สุด แต่ในการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการ เขาก็แสดงความเป็นมืออาชีพและความสุขุมออกมาได้ดีมากจริง ๆ
ชัดเจนเลยค่ะสำหรับมุมมองของเขาต่อดราม่าของ McLaren ทีนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศคุยเรื่องผลงานของตัว Verstappen เองที่ Monza กันบ้างดีกว่านะคะ ถือว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่กลับมา top form เลยนะคะคว้า pole position ได้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชัยชนะครั้งที่ 3 ของฤดูกาล
ใช่ครับ เป็นผลงานที่น่าประทับใจมาก โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาว่าสนามมอนซาซึ่งเป็นสนามความเร็วสูง อาจจะไม่ใช่สนามที่คาดว่า Red Bull จะโดดเด่นที่สุดเสมอไป เมื่อเทียบกับคู่แข่งบางทีม แต่สุดสัปดาห์นี้พวกเขาทำได้ดีมากตั้งแต่รอบ qualify เลยครับ
ตัว Verstappen เองก็ยอมรับหลังแข่งด้วยนะคะว่า สมรรถนะหรือ pace ของรถในวันแข่งจริงเนี่ย มันดีกว่าที่เขาคาดไว้ซะอีก เขาใช้คำว่า ผมว่าความเร็วตอนแข่งน่าจะดีกว่าที่คาดไว้อีกนะ อะไรคือปัจจัยที่ทำให้รถ Red Bull เร็วเกินคาดในสนามนี้คะ
เขาให้เหตุผลหลักๆ ว่าเป็นเรื่องของความสมดุลของรถครับ เขาบอกว่าความสมดุลมันค่อนข้างดีเลย ซึ่งความสมดุลที่ดีนี่สำคัญมากในสนามอย่าง Monza ที่มีทั้งโค้งความเร็วสูง แล้วก็โค้งชิเคนที่ต้องใช้การเบรกหนักๆ การเปลี่ยนทิศทางที่แม่นยำ
อืม ใช่ค่ะ
นอกจากนี้เขายังบอกว่าการจัดการยางในช่วงแรกของการแข่งขันทำได้ดีด้วย ถึงแม้จะมีปัญหายางเริ่มเสื่อมสภาพนิดหน่อยช่วงท้ายๆของการขับรอบแรก หรือ stint แรกก่อนเข้าพิทก็ตาม
การจัดการยางนี้เป็นจุดแข็งของ Verstappen กับ Red Bull มาตลอดอยู่แล้วนะคะ แต่การที่สมดุลรถดีเป็นพิเศษในสนามนี้ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลย
ถูกต้องครับ และอีกส่วนที่ต้องให้เครดิตก็คือกลยุทธ์ของทีม Red Bull เอง Verstappen ก็ชมนะครับว่าทีมเลือกกลยุทธ์ได้ถูกต้อง ด้วยการให้เขาเข้าพิทเปลี่ยนไปใช้ยาง hard ซึ่งเป็นยางที่ทนทานกว่าสำหรับการขับในช่วงที่เหลือของการแข่งขัน
การเลือกใช้ยาง hard มันส่งผลดียังไงกับเขาในสถานการณ์นั้นคะ
มันหมายความว่าเขาสามารถขับได้อย่างเต็มที่เลยครับ กดคันเร่งได้สุด โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการถนอมยางมากเท่ากับคู่แข่งบางคน ที่อาจจะเลือกใช้ยาง medium หรือ soft ในช่วงท้าย
อ๋อ คือขับได้เต็มที่เลย
ใช่ครับ ซึ่งพวกนั้นอาจจะต้องผ่อนคันเร่งลงบ้าง เพื่อรักษาสภาพยาง การตัดสินใจนี้ทำให้เขาสามารถคุมครองการแข่งขันได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ จนจบเลย
เขาไม่พูดถึงกลยุทธ์ของทีมอื่นอย่าง McLaren บ้างไหมคะ ในแง่ของการเปรียบเทียบ
มีพูดถึงนิดหน่อยครับ เขาบอกว่าเข้าใจกลยุทธ์ของ McLaren ที่อาจจะเลือกใช้ยาง soft ในช่วงท้าย หรือพยายามยืดระยะการใช้ยางบางชุดออกไป เพราะอาจจะหวังว่าจะมี safety car ออกมา
อ๋อ หวัง safety car
ใช่ครับ ซึ่งถ้ามีจริง ๆ เนี่ย สถานการณ์อาจจะพลิกผัน แล้วก็เข้าทางกลยุทธ์ของพวกเขาได้เลย แต่สุดท้ายการแข่งขันมันค่อนข้างจะตรงไปตรงมา ไม่มีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรใหญ่โต
เรียบๆไป
เขาก็บอกว่าบางทีแข่งแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน ไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับ
ฟังดูเหมือนเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างควบคุมสถานการณ์ได้ดีเลยนะคะสำหรับ Verstappen มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากคำพูดของเขาหลังแข่ง คือเรื่องทิศทางของรถ Red Bull เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ เพราะก่อนหน้านี้เหมือนจะมีช่วงที่ทีมยังหาจุดลงตัวไม่เจออยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ นี่เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ทีมอาจจะยังหลงทางนิดหน่อย ในการหา setup ที่เหมาะกับรถ RB รุ่นปัจจุบัน แต่ว่าตอนนี้ในที่สุดเราก็เจอทิศทางที่เหมาะกับรถแล้ว
โห เป็นข่าวดีเลยนะคะ
ซึ่งเป็นการค้นพบที่สำคัญมากครับ
การเจอทิศทางนี่มันหมายถึงอะไรในทางปฏิบัติคะ คือปรับปรุงส่วนไหนของรถหรือเข้าใจอะไรมากขึ้น
เขาไม่ได้ลงรายละเอียดทางเทคนิคขนาดนั้นนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วมันหมายถึงการที่ทีมเข้าใจแล้วว่า ต้องปรับแต่งส่วนไหนของรถ เช่นระบบ Aerodynamics ระบบช่วงล่าง หรือการกระจายน้ำหนัก เพื่อให้รถตอบสนองได้ดีที่สุดกับสไตล์การขับของนักแข่ง แล้วก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพในสนามประเภทต่างๆ
ค่ะ
การเจอทิศทางที่ถูกต้อง หมายความว่าการพัฒนาต่อจากนี้จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น และก็น่าจะนำไปสู่ผลงานที่ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอครับ
แล้วเขาก็หวังว่าผลงานต่อจากนี้จะสม่ำเสมอมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาปิดท้ายว่า ผมหวังว่าจากนี้ไปผลงานมันจะมีความสม่ำเสมอมากขึ้น คำว่าสม่ำเสมอหรือ consistency เนี่ยแหละครับ คือหัวใจของการลุ้นแชมป์โลก F1
จริงค่ะสำคัญมาก
ความเร็วอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำผลงานได้ดีในทุกๆ สนาม ทุกๆ สภาพอากาศ การที่ Verstappen รู้สึกว่าทีมเจอทิศทางที่ใช่แล้ว หลังจากที่ช่วงก่อนหน้าอาจจะมีผลงานแกว่งๆไปบ้าง ชนะบ้างไม่ชนะบ้าง หรือบางสนามก็ดูจะสู้คู่แข่งลำบาก
ใช่ใช่มีบ้าง
นี่จึงเป็นสัญญาณที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งทีมอื่นๆเลยทีเดียว มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ Red Bull กลับมาครองความได้เปรียบอย่างชัดเจนอีกครั้ง ในช่วงที่เหลือของฤดูกาลครับ
น่าติดตามมากเลยค่ะว่า หลังจากนี้ฟอร์มของ Red Bull จะเป็นอย่างที่ Verstappen หวังไว้หรือเปล่า งั้นเรามาลองสรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผม
เรื่องแรกเลยคือมุมมองของ Max Verstappen ต่อเรื่องคำสั่งทีมของ McLaren ซึ่งค่อนข้างจะเน้นความเป็นจริง มองตามสถานการณ์ เขาเลือกที่จะไม่วิจารณ์โดยตรง แต่ก็แสดงจุดยืนชัดเจนผ่านการอธิบายปรัชญาของตัวเองว่า ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขัน แล้วก็มองว่าการจัดการทีมเป็นสิทธิ์ของแต่ละทีม
ครับ
แม้ว่าปฏิกิริยาแรกทางวิทยุจะดูเหมือนประหลาดใจ หรืออาจจะขบขันกับเหตุผลเบื้องหลังคำสั่งนั้นก็ตาม
ครับ เป็นมุมมองที่สุขุม แต่ก็แฝงจุดยืนที่ชัดเจน
ประเด็นที่ 2 คือผลงานอันยอดเยี่ยมของตัว Verstappen เองที่ Monza ทั้งการคว้าโพลและการคว้าชัยชนะ ซึ่งส่วนสำคัญก็มาจากสมรรถนะของรถ Red Bull ที่ดีเกินคาดในสนามนี้ โดยเฉพาะเรื่องความสมดุลของรถ แล้วก็การตัดสินใจด้านกลยุทธ์ที่แม่นยำของทีมด้วยค่ะ
ครับ ชัยชนะที่มาจากการทำงานที่ลงตัวทั้งคนขับ รถ แล้วก็ทีมงานวางแผนเลย
และประเด็นสุดท้าย ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดสำหรับภาพรวมการลุ้นแชมป์คือสัญญาณเชิงบวกที่ Verstappen บอกว่าทีม Red Bull ได้ค้นพบทิศทางที่เหมาะสมในการพัฒนารถเจอแล้ว ซึ่งนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสม่ำเสมอในฟอร์มการขับที่แข็งแกร่งต่อเนื่องไปจนจบฤดูกาลก็ได้นะคะ
ถูกต้องครับ การเจอทิศทางนี้อาจมีความหมายมากกว่าแค่ชัยชนะในสนามเดียวด้วยซ้ำไป
ทีนี้ก่อนจะจากกัน มีประเด็นไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษที่อยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองไปขบคิดกันต่อไหมคะ จากสิ่งที่เราคุยกันมาวันนี้
มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ ซึ่งต่อยอดมาจากมุมมองของ Verstappen เรื่องความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
แม้ในแหล่งข้อมูลที่เรามีจะได้ไม่ให้คำตอบเรื่องนี้โดยตรง แต่มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ปรัชญาที่ต่างกันของแต่ละทีม ในการจัดการกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในสนามเนี่ย มันส่งผลต่างกันอย่างไรบ้างในระยะยาว
หมายถึงระหว่างทีมที่อาจจะเลือกใช้คำสั่งทีมเข้ามาแก้ไขผลลัพธ์ที่เกิดจากความผิดพลาด เหมือนที่เราเห็นกับ McLaren ในครั้งนี้ กับทีมที่อาจจะเลือกปล่อยให้สถานการณ์มันดำเนินไปตามธรรมชาติของการแข่งขันมากกว่าแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ปรัชญาที่ต่างกันสุดขั้วสองแบบนี้ มันจะส่งผลต่อพลวัตภายในทีมหรือ team dynamics อย่างไร จะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างนักแข่งกับทีม หรือระหว่างนักแข่งด้วยกันไหม
อืม น่าคิดค่ะ
และที่สำคัญมันจะส่งผลต่อขวัญและกำลังใจหรือ morale ของนักแข่งในระยะยาวแตกต่างกันหรือเปล่า นักแข่งจะรู้สึกมั่นใจ กล้าเสี่ยงหรือจะรู้สึกกดดัน กลัวความผิดพลาด มากน้อยต่างกันแค่ไหนภายใต้ปรัชญาการบริหารทีมที่ต่างกัน
โห
อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีคำตอบที่ตายตัว แต่ก็น่าขบคิดตามดูพฤติกรรมและผลงานของทีมต่างๆ ต่อไปครับ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ และน่าจะทำให้เราดูการแข่งขัน F1 ในมุมที่ลึกขึ้นไปอีก ขอบคุณมากนะคะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ในวันนี้
ยินดีครับผม